นี่เราแบบว่าเรียลลิตี้มากนะ เราไม่มีการเตรียมการที่ไม่เป็นจริงทุกอย่างเป็นจริง อย่างที่เรียนนะคะว่าเราเองก็มอบความรักความห่วงใยของ FC ทุกท่านไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือต่างแดนนะคะ การส่งความรักของทุกๆคนพี่เท่าที่ได้สัมผัสคือทุกคนอยากให้ลุงพล อย่างที่พี่เรียนนะคะมีสัมมาอาชีพแล้วก็มีงานทำซึ่งการมีงานทำของลุงพลเนี่ย มันจะไม่เหมือนประเด็นที่สื่อมวลชนบางท่านได้เรียนไปในข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะคะเราใช้ศัพท์นี้แล้วกัน เราจะไม่บอกว่าใครผิดใครถูก เอาเป็นว่าเขาได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปว่า ในวงจรของวงกลมมหัศจรรย์ของเราเนี่ยทุกคนคิดว่า ลุงพลคือ one man show นะคะแต่ถ้าคนได้สัมผัสเขาไม่ใช่ one man show เลย เขามีทีมเวิร์กซึ่ง เป็นทีมเวิร์กที่หวังดีกับทุกๆคนนะคะเพราะเนี้ยวันนี้เราเองก็ได้มามอบ Intensive นะคะคำว่า Intensive Com ภาษาตลาดเขาคือเมื่อเป้าถึงกำหนดเราก็จะมีการมอบเงิน ซึ่งเงินนี้มันย้ำนะคะ ไม่ใช่เงินบริจาค ไม่ใช่เงินให้ด้วยจิตเสน่หา เงินจากสัมมาอาชีพของเขานะคะของทุกๆท่านด้วย สำหรับลุงพลเราก็เหมือนเดิมอย่างที่ทำเมื่อเช้าเรามีการ มอบเงิน incentive จากการทำงานของเขา ตัวเขาเองก็ได้ทำบทบาทของเขา ถึงเขาไม่ใช่ยูทูบเบอร์แต่เขาคือตัวจักรฟันเฟืองที่สำคัญที่จะล้อมทุกคนไว้ให้มีสัมมาอาชีพค่ะ100,000 บาทเมื่อเช้าก็ถือว่าเป็น แสนที่สามนะลุงเนาะ ขอบคุณค่ะค่ะ มันก็จะเป็น มีโปรต่างๆออกมาฉันสังเกตว่าทำไมเราถึงพยายามที่จะ test ขายชาโดยไม่ขาย souvenir เพราะเราอยากให้ทุกคนนะแตะเป้านะคะ ถ้าเราทำรอบนี้ได้ นั่นหมายความว่าทุกคนได้หมด คนซื้อคนใช้ได้สุขภาพดี เราคนที่ทำงาน ใครขยันมากได้มาก ใครขยันน้อยได้น้อย ตามกำลังของคน ถ้าภาษางานเขาเรียกว่าตาม performance ที่มีอยู่ คือตามหน้างาน และณวันนี้เมื่อมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น จากการพูดไม่ใช่โฆษณานะคะ จากการพูดสนทนาของลุงเอง ในวงจรหมู่เพื่อนๆ แล้วมันก็มีหลุดคำว่าชาสามารถ ป้องกันมะเร็งได้ ซึ่งในสื่อบางสื่อ ได้มีการไปตีแผ่หรือแม้กระทั่งท่านที่ท่านคิดว่าท่านหวังดีต่อสังคมนะคะ นำไปแผ่ว่าชาไม่สามารถป้องกันมะเร็งได้ พี่ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เรามาได้พีชยืนหนึ่งเรื่องชาค่ะ เรามีสถาบันชาและกาแฟแห่งมหาลัย แม่ฟ้าหลวงสำหรับ report สำหรับ paper ที่จะบอกลุงพลว่าข้อมูลที่ลุงพลพูดมาใช้ไม่ได้คลาดเคลื่อน ลุงพลไม่ได้บอกว่าชา ABC รักษามะเร็ง ลุงพลบอกว่าชาสามารถป้องกันมะเร็งได้ ทุกท่านนะคะสามารถสืบค้นได้ มันเป็นข้อมูลของศูนย์ราชการ ที่ทำให้ทุกคนได้มีความรู้เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วเงินที่เยอะแยะมากมายนี้ก็ล้วนจากเงินภาษีของพวกเราค่ะ ที่ทุกคนทำงานวิจัยมาเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้ ถือว่าครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดี ให้ถือว่าดีนะคะลุง เพราะว่าเราจะได้มีโอกาสไปสัมพันธ์หน่วยงานราชการ ซึ่งทุกคนก็ปิดทองหลังพระหมดนะคะ การที่จะลุกขึ้นมาพูดเรื่องดีๆ ในครั้งแรกส่วนใหญ่มันจะไม่ได้รับการสนใจ เพราะเนี่ยขอถือโอกาสการสื่อสารที่ผิดพลาด ขอโทษค่ะ ขอกลับคำการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนครั้งนี้นะคะ เป็นผลดีต่อประชาชนทุกคนว่าเราจะได้ความรู้ในเรื่องสมบัติของชาติเรื่องชา ชาไทยไม่แพ้ใครนะคะ ถ้าชาไทยแพ้ใครที่ออฟฟิศเราที่โรงงานเรา คงไม่มีญี่ปุ่น ฝรั่งเศส เยอรมัน เดนมาร์ก หรือท่านผู้รู้เรื่องชาอื่นเนี่ยเดินทาง walk in มาที่เมืองไทยมากมาย ไทยมีดีกว่าที่คิดนะคะ นี่คือเราพูดในฐานะตัวแทนของความเป็นชา ตัวแทนในความเป็นคนไทยที่คิดว่าไทยมีดี แล้วเราคิดว่ารอบนี้ถ้าทุกคนแตะมือกันดี จับกันวงกลมดี มันไม่ดีหรือคะ ที่สินค้าของไทยเนี่ยได้ก้าวสู่ทั่วโลกเป็น Premium of Thailand นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่าไม่เสียหายค่ะนะคะ เพราะเนี่ยเมื่อมีปัญหาเราก็หยุดที่จะ fighting หยุดที่จะวิวาท เรามาชี้แจงกันกว่าดีกว่าไหมคะ ชี้แจงกันแบบให้รู้ว่ามันคือความจริง ความจริงคืออะไร ส่วนเรื่องผิดถูกด้วยกฎหมายใดก็แล้วแต่ เราขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ กฎหมายมีไว้เพื่อควบคุมไม่ให้คนทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เราไม่ได้บอกว่ากฎหมายอย.ไม่ดี เราไม่ได้บอกว่าลุงพลพูดผิดหรือถูก เราจะบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่เป็นจริงไม่คลาดเคลื่อน กฎหมายไทยอย.ไทยมีไว้ดีงามมากแล้ว เขาออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ไม่มีสัมมาอาชีพที่ดีหลอกลวงผู้บริโภค นั่นเป็นเรื่องจริง เพราะเนี่ยถ้าเรามีการท้วงติงว่าเราคลาดเคลื่อนเรื่องใดก็แล้วแต่ เราก็พร้อมชี้แจงนะคะ เราก็พร้อมแก้ไข ขอแค่ให้ทุกคนที่อยู่กับเรา โดยเฉพาะผู้บริโภคเนี่ยค่ะ ได้ผลดีที่สุด เพราะ target หลักของเราคือ คนที่รับประทานทุกคนสุขภาพดี ณ วันนี้พี่เองก็รู้สึกทำหน้าที่ตัวเองนะคะ ด้วยองค์กรของเราเนี่ย องค์กรเราเป็นองค์กรสากล เราไม่เคยทิ้งใครที่ร่วมงาน แต่เราไม่ได้หมายว่าเราจะปกป้องคนผิดทุกคนคำว่าไม่ทิ้งคือเราดูแลให้เหมาะสมตามหน้าที่ของเราที่เราเป็นคนนำพาอยู่นะคะ นี่เป็นเคสหนึ่งของ policy หลักของเราว่าทุกคำถามมีคำตอบนะคะ อาจจะผิดหรือถูกที่ท่านทำ แต่ย้ำว่าท่านที่ทำสัมมาอาชีพเนี่ย ไม่ต้องไปโอเคอะไรหรอกค่ะ หลักการตลาดเขาบอกว่า แบรนด์ใดที่ overclaim หมายถึงยี่ห้อใดก็ตาม ที่พูด Product เวอร์วึงเกินเหตุอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่า สิ่งที่คนพูดไปอ่ะเขาคาดหวังมากกว่านั้น มันไม่ดีหรือคะ ที่เราพูดความจริงที่กฎหมายอนุญาต มันไม่ดีหรือคะที่เราพูดอะไรที่เราปลอดภัย เราพูดแค่5แต่ถ้าผู้บริโภคทานแล้วเนี่ย เขาได้10มันคือความยั่งยืนของเรานะคะ และมาดิพีชณวันนี้ ถ้าทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์ของยูทูบเบอร์ท่านจะเห็นว่า ทุกคนรักสุขภาพตัวเอง รักลุงพล รักมาดิพีชเพราะว่าเราให้สิ่งดีๆต่อกัน สุดท้ายอ่ะมันก็คือความยั่งยืน มันคือความภักดีซึ่งกันและกันนะคะไม่มีใครภักดีใครฝั่งเดียว มันคือการเคารพ มันคือการให้เกียรติ มันคือการภักดีต่อกัน นั่นแหละค่ะคือความยั่งยืนนะคะ พี่พูดในมุมมองความเห็นส่วนตัวพี่และในฐานะบริหารที่ดูแลอยู่ เดี๋ยวพี่ขอเชิญ ฝ่ายกฎหมายนะคะ สืบค้นได้นะคะ
สวัสดีครับอีกรอบนะครับ ในฐานะ ทีมทนายความนะครับของบริษัทมาดิพีชนะครับก็จะขอยืนยันอีกครั้งครับว่า มาครั้งนี้ก็จะมาดูแลลุงพลในเรื่องทางด้านกฎหมายนะครับ ที่เกี่ยวกับกฎหมายอาญาที่ถูกแจ้งไว้นะครับในมาตรา 40 และ 41 นะครับ ทีนี้ว่าเมื่อภาคเช้าเนี่ยก็ได้พูดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไปแล้วแล้วก็พูด ถึงเจตนาที่เรามา เพื่อปกป้องลุงพลเพื่อดูแลลุงพลเนี่ยนะครับ คือนี้ว่า ฮัลโหลครับ ครับอันนี้ก็ที่ ออกมาตอนช่วงบ่ายนี้ครั้งก็เพื่อว่ายืนยันให้ FC ของลุงพลได้สบายใจอีกรอบนะครับว่า ลุงพลเนี่ยได้มีการมอบหมายให้ทางทีมทนายของบริษัทเนี่ยครับได้ดำเนินการอย่างถูกต้องนะครับก็เดี๋ยวจะให้ลุงพลเนี่ย ได้ลงนามในหนังสือมอบอำนาจเพื่อให้ไปดำเนินการนะครับเกี่ยวทางด้านเกี่ยวข้องทางด้านกฎหมายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะ ให้ดำเนินการในการเซ็นต่อหน้าเลยนะครับ ครับผม
เชิญค่ะ
ตอนนี้ลุงพลก็ เซ็นหนังสือมอบอำนาจนะครับให้กับทางทนายความนะครับของบริษัทมาดิพีชนะครับ
แจ้งเตือน แจ้งเตือน โอเคครับเรียบร้อยครับ ครับอันนี้นะครับเป็นมอบอำนาจนะครับ ของตน นะครับพร้อมทั้งบัตรประชาชนนะครับ
การดำเนินการครั้งนี้ของเรานะคะ เราจะเป็นตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ เราจะไม่ละเมิดสิทธิ์ใคร เราจะไม่ล้วงล้ำสิทธิ์ใคร แต่เรา ประชาชนคนไทยคนหนึ่ง เราจะรักษาสิทธิ์ของเรา ตามที่กฎหมายเอื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ FC ทุกท่านสบายใจ ที่แบบว่ามี วันที่เกิดเหตุอย่างที่เรียนนะคะว่า โทรศัพท์ดังเกือบทุกสายในออฟฟิศเพจเกือบจะระเบิด ไม่ได้มาซื้อของ <laughs> มาห่วงลุงพล มาห่วงลุงพลมากบอกต้องไม่ทิ้งนะต้องรับผิดชอบจริงๆเราไม่จำเป็นต้องประกาศหรอกค่ะ เพราะมันเป็น policy มันเป็นนโยบายของบริษัทอยู่แล้ว ในการที่จะดูแลในส่วนกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ เราไม่ได้บอกว่าเราจะบอกใครพ้นผิด แต่เราจะบอกว่าเราจะทำในส่วนงานที่เกี่ยวข้องของเรา กับการที่เราได้รับการสื่อสารไปในข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะคะ เราจะไม่ชนะใครและเราจะไม่แพ้ใคร แต่เราจะรักษาสิทธิ์ของตัวเองไว้นะคะเพราะเนี่ยทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ขอให้ มีวิชาชีพของตัวเอง มีสัมมาอาชีพของตัวเอง ไม่ต้อง overclaim อะไรทั้งสิ้นค่ะ สุดท้ายความจริงก็จะบอกเอง ได้อย่างเก๋สุดลองไหมคะ ถ้ามันไม่ใช่อย่างว่าลองดูไหม ใช่ไหมคะ บางคนซองแรกหรือสองซองหรือสามซองอะไรก็แล้วแต่ ได้ดีที่สุดเป็นการแชร์ประสบการณ์เพราะเนี่ย ในสถิติของพี่ที่ไม่รู้ว่าจะอยู่ในเฟซของใคร YouTube ของใครก็แล้วแต่ เรามีแอดมินที่คอยเก็บ feed นะคะทั้ง feed บวกและ feed ลบ 99.99% นี้ feed บวกค่ะสำหรับลุงพลและมาดี้พีชนะคะเดี๋ยวเชิญลุงพลพูดสักนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับก็คงจะสบายใจ กล้าใส่เสื้อมาดีพีกันเนาะ
ไม่มีครับ
นะ อย่าลืมใส่นะครับ
ไม่มีครับ
นะไม่มีใช่ไหมครับ
มีแต่มาต่อยครับพ่อไม่ได้ครับ
ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ
เปลี่ยนกันใส่เอา
ถ้าสิ่งไหนที่เราทำแล้วเราคิดว่ามันถูกต้อง นะครับ ก็ให้ยืนหนึ่งไว้นะครับ ไม่ต้องหวั่นไหวนะครับ ผมเชื่อว่า ถ้าเราไม่หวั่นไหว นะครับก็ไม่มีอะไรที่สามารถจะ ทำนะครับทำความถูกต้อง ทำลายความถูกต้องได้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ สบายใจได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางฝ่ายบริหารคุณรัชนีนะครับ โลกายุทธนะครับ แล้วก็ทีมทนายความนะครับ ท่านวิษณุทอรีนะครับ น่าจะเป็นหัวหน้าทนายความนะครับ ก็ขอบพระคุณท่านมากนะครับ วันนี้ท่านก็ได้ เข้ามาให้ความรู้ด้านกฎหมายนะครับ กับยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ วันนี้ลุงพลประกาศ ไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า เราจะเป็นครอบครัวเดียวกันตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
พี่หนึ่งมีอะไรพูดไหมคะ ทนายพูดน้อย
ต่อยหนัก
ต่อยหนักใช่ ทนายเราไม่พูดเยอะนะทีมเราไม่พูดเยอะ มีอะไรค่อยๆค่อยๆออกมา เรา ไม่วื่อวามเราไม่วื่อวึง เราปฏิบัติตามข้อกฎหมายทุกอย่าง ไม่พูดเยอะปฏิบัติตามกฎหมาย สุดท้ายมันก็จะจบลงนะคะ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่คิดว่าถูก เป็นข้อแนะนำนะคะตามประสบการณ์ ให้ทุกคนยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ว่าถูก แต่ถ้ามีการทักท้วงหรือสอบถามก็หันมามองนิดนึงว่าใช่ไหม หารือกันก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเราคิดว่าใช่เราก็ The show must go on ทุกอย่างก็จะไปด้วยดีนะคะจากความสามัคคีจากการทำมาหากินที่สุจริต จากการสร้างอาชีพคุณรู้ไหมว่าพวกคุณทำครั้งนี้ คุณสร้างอาชีพให้คนไทยได้มากนะคะ ป่าเมี่ยง 40,000 กว่าไร่ 40,000 กว่าตันนะคะที่อยู่ในเมืองไทยเยอะมาก ถ้าเรานำส่งออกได้ด้วยมือของพวกเราเองนะคะ มันจะดีแค่ไหนลองนึกดูนอกจากได้ตังค์แล้วเนี่ยคุณมีความภูมิใจเถอะค่ะ พี่เองเนี่ยถ้าได้รับคำชมเชยหรือถามว่าคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าคะทานแล้วเป็นยังไง เขาตอบว่าดีมาก เนี่ยคือรางวัล มันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดความสำเร็จที่ดีที่สุดคือคนที่เราคาดหวังว่าเขาจะได้ประโยชน์สูงสุดเขาได้ เรื่องเงินทองมันเป็นปัจจัยที่สำคัญใช่ไหมใช่ แต่มันจะไม่มีความยั่งยืนถ้าเรามีความจริงใจนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ขอบคุณพี่แหม่มเยอรมันพี่แหม่มจ๋านะคะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณยูทูบเบอร์นะคะกิจกรรมเราวันนี้น่าจะ ประมาณนี้นะลุงเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาทีมทนายไปไหว้พระสักหน่อย ไหนๆก็มาแดนศักดิ์สิทธิ์มาแดนที่ทุกคนอยากจะมาเยี่ยมชม คุณทนายบอกว่าไปไหว้พระสักที่ จะได้มา เป็นลูกศิษย์ลูกหาของคนย่านนี้นะคะขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปหน่อยไหม มาคุณทนายมา
ตอนนี้ก็น่าจะถ่ายรูปร่วมกันแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ภาพบรรยากาศการแถลงข่าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็จะพาทีมบริพิตรกับทีมทนายนะครับไปกราบที่วัด
ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ